คุณกับเขาคนนี้นะคะ คนที่คุณกำลังมีปัญหาในใจกันเนี่ย เรากับเขาจะตัดขาดกันจริงๆเลยหรือไม่ ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดนี้จะสิ้นสุดลงเลย หรือจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่อาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ที่อาจจะอยู่ในช่วงของความเสียอกเสียใจ มีปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหม หรือต้องสิ้นสุดลงจริงๆค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเจอเจอกับสถานการณ์อย่างนี้อยู่พอดีเลย ก็สามารถไปต่อกับไพ่กองนี้ได้เลยนะคะ สิ่งไหนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดที่กำลังจะมาถึง ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ค่ะ ตั้งจิตอันเป็นสมาธิ รับพลังงานดีๆ รับรู้จิตใจของตัวเอง แล้วเราไปฟังคำทำนายกันนะคะ คุณได้พลังงานของ The Fool พลังงานของ The Temperance Five of Cups พลังงานของ Knight of Swords สำหรับสถานการณ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้ที่คุณเจออยู่นะคะ The Fool นะคะ และ Five of Cups นะคะ แม่หมอมองว่าคุณกับเขามีการแยกออกจากกันแล้วนะคะ บางท่านอาจจะรับรู้นะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลงของคนรักของคุณ เช่นคนรักของคุณไม่ตอบแชทไปเหมือนเดิม ไม่ค่อยสนใจ เขาเปลี่ยนไป เขาทำอะไรบางอย่างไม่แคร์ถึงจิตใจของคุณ ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วก็เดิมทีเนี่ย เรากับเขาอาจจะอยู่ไกลกันอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วยิ่งเขาไม่ใกล้ชิดคุณ แล้วก็เขามีการเปลี่ยนไปเนี่ย มันทำให้คุณรับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ในออฟโซดนะคะนะ ในการทะเลาะกันหรือการที่เรากับเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือมีปัญหาซึ่งกันและกันในครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะเกิดจากพลังงานความใจร้อนของเขาอารมณ์ของเขานะคะ ที่ไม่คงที่นะ เขาอาจจะมีการพูดจาอะไรบางสิ่งบางอย่างทำร้ายน้ำใจของคุณ ทำร้ายจิตใจของคุณนะคะ บางครั้งเขาก็มีอาการเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน มันทำให้คุณรู้สึกเศร้า เศร้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เศร้ากับการที่เขาไม่ค่อยสนใจในตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็เขาทำเหมือนว่าเขาพร้อมที่จะไปจากคุณตลอดเวลานะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นพลังงานของคุณ มันเป็นเรื่องราวที่เรากับเขากำลังเจอ ในตอนนี้พอดีก็สามารถไปต่อกับคำทำนายข้างหน้าได้เลยนะคะ มาดูกันว่าจากนี้ไปความสัมพันธ์เนี่ยมันจะจบลงจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีบทลงเอยอย่างไรนะ เรามาดู energy กันนะคะ จากนี้ไปนะคะ พลังงานใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดที่กำลังจะมาถึงคุณนะ สำหรับท่านที่มาครั้งแรกฝากกดติดตามช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ของแม่หมอเอาไว้เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน เพื่อรับชมคลิปดีๆด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่อยากจะเช็คนะคะว่าคุณกับคนรักเนี่ยจะสิ้นสุดหรือตัดขาดกันจริง ๆ แล้วหรอ จากนี้ไปจะกลับมาคุยดีกันได้หรือไม่นะคะ ถ้าคุณยังอดทนอยู่กับความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมหรือเราต้อง move on สามารถส่งรูปหน้าคนรักคนคุยของคุณ เข้ามาให้แม่หมอเช็คพลังงานได้นะคะเจดนะคะ จริงๆ หลาย ๆ ท่านที่มาเจอคลิปนี้น่าจะมีการเลิกลากันไปแล้วแหละ มีการตัดจบนะคะ หรือมีการเงียบหายไปนะ เช่นอาจจะไม่ได้คุยกันมาแบบ สองสาม วันขึ้นไปแล้ว เขาเงียบไปเลยหายสับสูญไปเลยนะคะ หรือจากจากบอกเลิกกันเนี่ย คือเขาแลดูนิ่งสนิทมาก ๆ จริง ๆ นะ The High เอ่อ The Hierophant นะคะ ได้พลังงานของ Page of Wands และ The Sun นะคะ เขาอาจจะลงรูปนะคะ เขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบเพื่อให้คุณรับรู้ได้ว่าไม่มีคุณน่ะเขามีความสุขนะ ชีวิตของเขาเนี่ยนะคะ มันมีแบบความสะดวกสบาย เขารู้สึกเป็นตัวของตัวเองนะคะ Page of Wands นะคะ เขาอาจจะพยายามมองหาใครบางคนที่จะเริ่มต้นใหม่นะ หรือเขาอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นไปได้นะ Ten of Swords นะคะ จะบอกคุณให้นะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย หลังจากเงียบหายไปจากกันเนี่ยที่เขาทำเป็นดูปกติแม่หมอว่าไม่จริงนะคะ ลึกๆในใจรู้สึกเสียใจนะ เศร้าสร้อยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ รู้สึกผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ เรื่องที่เราทะเลาะกันเนี่ยอาจจะเกิดจากการอยากเอาชนะด้วยก็ได้นะ เช่นเขาแบบอยากให้คุณยอมอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะเขาต้องการให้คุณศิโรราบต่อเขานะคะ พอแบบไม่ได้ดั่งใจ เขาก็เลยเลือกที่จะแบบบอกเลิกคุณหรือทำเป็นนิ่งเงียบตัดจบนะคะ มีอีโก้ใส่คุณ เพื่อให้คุณยังยอมอยู่ในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะ อืมฮึจริง ๆ คุณกับเขาผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างมาด้วยกันค่อนข้างเยอะนะคะเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีการเลิกเลิกจบจบนะคะ แล้วก็กลับมาคบกันใหม่ เลิกจบเทบล็อกเงียบแล้วกลับมาคุยกันใหม่แบบเนี้ยหลายครั้งด้วยก็ได้นะ สังเกตจากพลังงานของ The Chariot นะคะ แสดงว่ามันผ่านความเสียใจอะไรมาเยอะ เอออาจจะอยู่ด้วยกันมาเยอะนะคะ ผ่านความลำบากมาด้วยกันแล้วนะ Knight of Cup นะคะ แล้วก็ King of Swords นะแม่หมอว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่จบหรอกนะคะ คนที่มีอีโก้สูงคนนี้นะ พอเห็นว่าคุณนิ่งเงียบเหมือนกันนะคะ สุดท้ายเนี่ยเขาจะเดินหน้ากลับมาง้อคุณเองนะ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ย้ำว่าจริง ๆ แล้วอะคือการที่เราทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาเอาแต่ใจตัวเอง หรือเขาอาจจะแบบคิดถึงแต่ความรู้สึกของตัวเอง ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่ พอคุณเลือกที่จะนิ่งเงียบนะคะ แล้วมันเหมือนคุณตั้งตัวได้ด้วยนะ มันเหมือนคุณจะเริ่มตั้งตัวได้ คุณเริ่มที่จะแบบนิ่ง แล้วเริ่มที่จะมองหาใครบางคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ คุณอาจจะกลับไปดูแลตัวเองนะคะ ให้สวยขึ้นกว่าเดิม หล่อขึ้นกว่าเดิม ผอมลงกว่าเดิม ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ นะ ซึ่งเขาอาจจะทำกลับกับคุณก็ได้นะ ทำเป็น มีความสุข ลงรูปโพสโชว์นู่นนี่นั่น แต่จริง ๆ ใจของเขามันไม่ใช่นะคะ จริง ๆ ลึกๆเขาเสียใจนะ แล้วพอมันเหมือนคุณแลดูเข้มแข็ง คุณเหมือนจะไปได้อะแม่หมอมองว่าคนนี้จะเสียใจนะแล้วก็รู้สึกเสียหน้าด้วยนะคะ Knight of Cup นะคะไพ่ใบนี้เป็นการยืนยันนะคะว่าเขาจะแบบเดินหน้าเห็นไหมเขาเดินหน้าเข้ามา มางอคุณเองนะคะคนที่เย่อหยิ่งจองหองนะคะคนที่แบบเอ่อพยายามโชว์ว่ามีเหนือกว่าคุณเนี่ยจะกลับมาค่ะจบนะคะความสัมพันธ์นี้ไม่เลิกแน่นอนนะคะเพราะว่าลึกๆแล้วพอคุณจะไปจริงๆอ่ะคือเขาไม่ยอมเสียคุณไปนะคะเขาก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าจริงๆที่ผ่านมาที่เจอเรื่องราวอะไรบางอย่างมาด้วยกันเยอะเนี่ยเราอาจจะผ่านความยากลำบากมาด้วยกันนะคุณกับเขาอาจจะเคยแบบกัดก้อนเกลือกินกินมาม่าซองเดียวกันก็อยู่ได้เริ่มจากไม่มีอะไรเลยจนวันนี้มันมาดีขึ้นความสัมพันธ์มันเริ่มดีขึ้นเริ่มอยู่ตัวแต่การที่เราทะเลาะกันเนี่ยอาจจะเกิดจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะที่เอาแต่ใจโมโหเผด็จการนะแล้วพอมันจะเลิกหรือจะไปจากกันจริงๆหรือเงียบหายไปจากกันจริงๆอ่ะมันใจหายอะค่ะแล้วเขาจะเป็นคนที่ตะเกียกตะกายกลับมาในความสัมพันธ์นี้เองนะคะและแม่หมอเปิดได้ไพ่ Judgment ชัดเจนนะคะกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพียงแต่คุณต้องรอนะคะดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคุณอาจจะต้องรอให้เขาคิดได้คุณอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะเพื่อให้เขารู้สึกได้ว่าเขากำลังจะสูญเสียคุณไปจริงๆคุณต้องให้บทเรียนเขานะคะคนนี้แล้วเขาถึงจะมีโอกาสวนเวียนกลับมาหาคุณนะคะสรุปสุดท้ายก็คือความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบลงนะคะพอเขาจะไปจากคุณจริงๆเขาจะเสียใจเสียดายและจะวนเวียนกลับมาค่ะถ้าคุณรู้สึกว่านะคะตัวตนของคุณเนี่ยกำลังเผชิญอยู่กับสถานการณ์นี้พอดีเลยและนี่เป็นเรื่องราวของคุณก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้นะคะสำหรับคุณลูกดวงท่านใดนะคะอยากจะจองคิวเช็คดวงส่วนตัวจะมีแบบพิมพ์เนาะเอ่อ อยู่ที่แพ็กเกจละสองห้าเก้านะคะแม่หมอไม่รับแบบหนึ่งคำถามนะคะแล้วก็ไม่รับคิวด่วนทั้งนั้นด้วยนะคะคุณลูกดวงจะได้คำตอบภายในไม่เกิน สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะถ้าแม่หมอว่างก็จะตอบให้เลยนะคะส่วนใหญ่เราจะแบบให้คำตอบที่ไวอยู่แล้วแต่สำหรับท่านที่อาจจะแบบมาจองห้าทุ่มเป็นต้นไปจะได้รับคำตอบเนี่ยในวันต่อมาไม่เกินเที่ยงนะคะแม่หมอจะรีบมาเคลียร์ให้แล้วก็สำหรับนะคะท่านที่ต้องการจองแบบโทรนะทุกแพ็กเกจเลยส่งรูปหน้าคนรักมาได้หมดส่งมาเลยค่ะขอมาเช็คพลังงานหน่อยว่าคุณถามถึงคนนี้เป็นพลังงานของคนนี้อย่างถูกต้องแล้วหลังจากนี้มันจะเกิดสิ่งใดขึ้นนะคะท่านใดก็ตามที่ต้องการจองแบบโทรแนะนำจองล่วงหน้าหนึ่งวันนะจะอยู่ที่สามสิบนาทีสี่เก้าเก้าหรือหนึ่งชั่วโมงเก้าเก้าเก้าก็ได้นะคะถ้าสมมติมีคนรักหลายคนหรือกำลังอยู่ในช่วงชั่งใจก็สามารถส่งรูปคนที่คุณกำลังดิวอยู่มาได้นะคะนะว่าคนไหนดีตัดสินใจเลือกคนไหนดีที่จะเหมาะสมถ้าเลือกคนคนนี้มันจะเหมาะสมหรือคู่ควรกับคุณหรือไม่เราจะไปด้วยกันได้หรือเปล่าและเราควรจะทำอย่างไรต่อไปในความรักความสัมพันธ์นี้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะหนุนนำหรือแนะนำอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะและขออวยพรให้สถานการณ์ที่คุณลูกดวงอาจจะเจอความเสียใจจากความรักครั้งนี้จงกลับมาดีกันอีกครั้งมีการปรับความเข้าใจได้และกลับมารักกันอีกครั้งค่ะ